ใหม่ล่าสุดมือถือ gaming ระดับ High-End ROG Phone 6D Series ชิปเซ็ตแรงขึ้นพร้อมระบบระบายความร้อนระดับเทพ และรุ่นพิเศษ Batman Edition สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง NaNa Tech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget ค่ะ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมือถือ gaming ระดับ High-End กับ ASUS ROG Phone 6D Series โดยการเปิดตัวคราวนี้นะคะ มีด้วยกัน 2 รุ่นคือ ROG Phone 6D และ ROG Phone 6D Ultimate สเปคเบื้องต้นของ ROG Phone 6D ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ทั้งรุ่น 6D ธรรมดาและรุ่น 6D Ultimate จะใช้หน้าจอ Panel AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1080 x 2488 พิกเซล 395 ppi อัตรา refresh rate สูงสุดถึง 165 Hz เลยทีเดียวนะคะ โดยหน้าจอมีความสว่างสูงสุดถึง 1,200 nit และรองรับ HDR10+ กระจกหน้าจอ Corning Gorilla Glass Victus ทั้ง 2 รุ่น โดยในรุ่น ROG Phone 6D Ultimate นะคะ จะมีหน้าจอที่ด้านหลังขนาด 2 นิ้ว ซึ่งเป็นหน้าจอแบบ OLED มาให้อีก 1 จอค่ะ ส่วนในรุ่นธรรมดานะคะ จะเป็นไฟ RGB โลโก้แทนที่ด้านหลังสำหรับ ROG Phone 6D Series นะคะ จะแตกต่างจาก ROG Phone 6 Series ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยตอนนี้นะคะ ตรงที่ไม่ได้ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 แต่จะเปลี่ยนไปใช้ชิปเซ็ต Dimensity 9000 Plus ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาด 4 นาโนเมตร ความเร็วสูงสุด 3.35 กิกะเฮิรตซ์ GPU Mali G710 MC10 ส่วนในด้านของ RAM นะคะ ในรุ่น ROG Phone 6D รุ่นธรรมดา จะมี RAM ให้เลือกซื้อ 2 ขนาดคือ 12 GB และ 16 GB โดยเป็นเทคโนโลยี LPDDR5X รุ่นใหม่ล่าสุด ส่วนในรุ่น ROG Phone 6D Ultimate นะคะ จะมี RAM ขนาดเดียวคือ 16 GB เทคโนโลยี LPDDR5X เช่นเดียวกัน ส่วน ROM นะคะในรุ่น ROG Phone 6D รุ่นธรรมดา จะมี ROM อยู่ที่ 256 GB เทคโนโลยี UFS 3.1 ส่วนในรุ่น ROG Phone 6D Ultimate จะมี ROM อยู่ที่ 512 GB เทคโนโลยี UFS 3.1 เช่นเดียวกันค่ะ ในด้านของระบบระบายความร้อนนะคะสำหรับในรุ่นท็อปอย่าง ROG Phone 6D Ultimate จะมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบใหม่ที่เรียกว่า Aero Active Portal ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง ซึ่งเป็นช่องที่ช่วยให้ระบบระบายความร้อนภายในส่งผ่านความร้อนออกมาได้โดยตรงค่ะ โดยจะมีบานพับเปิดปิดช่องที่ด้านหลังทำงานด้วยระบบมอเตอร์ ช่วยให้ระบายความร้อนได้รวดเร็วกว่าเดิม โดยเฉพาะเมื่อทำงานร่วมกับพัดลม Aero Active Cooler 6 ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนจนเกมกระตุกอีกต่อไปค่ะ ส่วนในด้านของการถ่ายภาพนะคะ ทั้ง ROG Phone 6D รุ่นธรรมดาและรุ่น Ultimate จะใช้ชุดกล้องที่เหมือนกัน โดยเป็นกล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 766 กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล กล้องมาโครความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะคะจะมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่มาพร้อมแบตเตอรี่คู่แบบ Dual Cell ความจุรวม 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จไว 65 วัตต์ ระบบปฏิบัติการ Android 12 เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบใต้หน้าจอ ในด้านของการเชื่อมต่อรองรับเครือข่าย 5G Wi-Fi 6E และ Bluetooth 3.3 พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB Type C 3.1 ที่ด้านข้างตัวเครื่อง และ USB Type C 2.0 ที่ด้านล่างของตัวเครื่องค่ะ ระบบเสียงมาพร้อมลำโพงคู่แบบสเตอริโอ พร้อมช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรและไมโครโฟน 3 ตัว สำหรับในรุ่นพิเศษอย่าง Batman Edition นะคะ จะมีสเปคเดียวกับรุ่นปกติค่ะ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือกล่องที่เป็นเคสแข็งแบบมีหูหิ้วลายแบทแมน พร้อมของแถมเท่ๆอย่างเคสมือถือ Batman Aero Case เข็มจิ้มซิมแบทแมน แถบไฟ RGB ด้านหลังเครื่องโลโก้แบทแมน และที่เด็ดที่สุดนะคะ คือไฟส่งสัญญาณค้างคาวที่สามารถยิงใส่ผนังได้อีกด้วยค่ะ ส่วนในด้านของ UI จะมีมาให้ทั้ง Live Wallpaper ภาพเคลื่อนไหวธีมแบทแมนตอนชาร์จแบตเตอรี่ และภาพหน้าจอแบบ Always On ราคาวางจำหน่ายของ ROG Phone 6D Series และรุ่น Batman Edition มีดังนี้ค่ะ ROG Phone 6D ราคาเริ่มต้น 799 ยูโร หรือประมาณ 29,500 บาท ROG Phone 6D Ultimate ราคา 1,199 ยูโร หรือประมาณ 44,200 บาท และรุ่น ROG Phone 6D Batman Edition รุ่น RAM 12 GB บวก ROM 256 GB ราคา 1,199 ยูโร หรือประมาณ 44,200 บาท ROG Phone 6D และรุ่นพิเศษ Batman Edition นะคะ จะเริ่มวางจำหน่ายในโซน UK ก่อนค่ะ หลังจากนั้นจะเริ่มวางจำหน่ายที่ในโซนยุโรปต่อไป โดยในประเทศไทยนะคะ ยังไม่มีข้อมูลว่าจะนำมาวางจำหน่ายหรือไม่ค่ะ หากมีข่าวสารอัปเดตจะรีบนำอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ